กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาว ดี ไอ วาย นะครับผมกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ กับมาแล้วก็แก๊ก Channel ก็ห่างหายกันไปนานนะครับผมเอาอย่างนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะเพื่อนๆผมมีอุปกรณ์ลับมีด ตัวนี้เนี่ยผมเห็นอยู่ในเมืองนอกมานานแล้วนะครับหรือเสาะหามานานแล้ว แต่ว่าด้วยราคาที่มันสูงมากนะครับ ปรากฏว่าผมวันหนึ่งผมไปเจอที่แอป Shopee นะครับเป็นเป็นพูดตามตรงครับ มันเป็นของที่พี่จีนเขาก๊อปมานะครับผม แต่ว่าผมดูแล้วความสามารถมันก็เหมือนกันนะครับผมใช้ได้คล้ายๆกันนะครับเพื่อนๆ ก็เลยอยากเอามาให้เพื่อนๆได้ดู อยากมารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับเพื่อนๆ อันนี้ข้างหน้าเขาจะเขียนว่า rolling sharpener นะครับผม เป็นแปลเป็นไทยก็ประมาณว่าลูกกลิ้งลับมีดนะครับผม เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับ ข้างในจะไปประกอบด้วยเป็นแท่งองศานะครับเพื่อนๆ จะเขียนไว้นะครับ เขียนไว้สองฝั่งนะครับผม ปกติมีดทำครัวปกติเราจะใช้จะลับมีดที่ ยี่สิบ องศานะครับเพื่อนๆ ยี่สิบ องศานี่มันจะกำหนดมีดมีดได้ว่ามันจะหันไปที่ ยี่สิบ องศา เดี๋ยวเพื่อนๆจะทราบนะครับผม เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้ขออนุญาตเก็บกล่องแป๊บนึง โอเค ส่วนตัวนี้ก็คือเป็นลูกกลิ้งนะครับผมที่เขาโฆษณาไว้ข้างหน้านะครับผมนะครับ อันนี้ผมใช้ไปพอประมาณแล้วก็คือใส่กล่องไว้เพื่อนๆดูเฉยๆนะครับผม ผมแกะแกะดูไปแล้ว โอเค อ่า จะประกอบด้วยแผ่นไม่ใช่หินลับมีดนะครับ มันเป็น มันเป็นเหล็กนะครับ เป็นเหล็กเหมือนตะไบฮะ ให้ความรู้สึกเหมือน เหมือน เหมือน อ่า แข็งเหมือนตะไบที่เราใช้ อ่า ถูเหล็กนะครับ ใช้ อ่า เก็บงานเกี่ยวกับเหล็กนะครับผม เขาคงจะใช้ อ่า เทคนิคนี้ในการลับมีดคือว่าการกิน การกินเนื้อเหล็กเข้าไปนะครับผม เพราะฉะนั้นการลับแบบนี้เนี่ยจะใช้การถูไม่มากในการถูนะครับ ไม่เหมือนหินลับมีดนะครับ เพราะว่าหินลับมีดจะกินน้อยกว่า ส่วน อ่า อ่า หยาบๆเหมือนตะไบเนี่ยนะครับผมจะกินเยอะกว่า เพราะฉะนั้นเวลาลับมีดเนี่ยเราจะถูไม่เยอะ เป็นการลับมีดประมาณว่าคือไม่คมแล้วก็เอามาถูแป๊บเดียวนะครับผม ไม่ได้ทำละเอียดเหมือนใช้หินลับมีดนะครับเพื่อนๆ ฝั่งนี้จากข้อมูลจากสเปคในเน็ตนะครับ น่าจะประมาณ หนึ่งพันกริตนะครับผม หน่วยกริดคือหน่วยความหยาบของ หน้าสัมผัสในการลับมีดนะครับผมยิ่งเยอะยิ่งละเอียดนะครับ ด้านหลังเนี่ย เขาเคลมว่า สี่ร้อยกริด สี่ร้อยกริดนะครับผมหินลับมีดทั่วไปที่เราใช้ตามบ้านเนี่ยสองหน้าเนี่ยหน้าหนึ่งจะประมาณสองร้อยห้าสิบ ซึ่งหยาบกว่านี้นะครับแล้วก็อีกหน้าหนึ่งจะประมาณสี่ร้อย แต่อันนี้หน้าหนึ่งสี่ร้อยส่วนอีกหน้าหนึ่งประมาณพันนะครับเพื่อนๆแล้วขอบขอบตรงนี้นะครับเพื่อน ขอบตรงนี้มันจะเป็นยางนะครับ ตรงนี้จะเป็นยางนะครับ ให้ระวังอย่าให้โดนน้ำมันโดนอะไรนะครับมันจะบวมได้ ถามว่าโดนน้ำได้ไหม ตัวตัวของ ตัวของมันเองเนี่ยเป็นพลาสติกนะครับเพื่อนๆตัวนี้ก็เป็นพลาสติก ในความคิดผมว่าสามารถเอาน้ำช่วยในการหล่อลื่นได้นะครับ เวลาเราลับนะครับเพื่อนๆแต่ผมยังไม่ได้ลองในตอนนี้นะครับ โอเค สิ่งที่ผมสงสัยที่ก่อนที่ผมจะได้รับของมาคือมันมันรูปร่างเป็นยังไงแล้วมันจะเป็นยังไง อ่าเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆเป็นอย่างนี้แล้วตรงนี้จะหมุนได้ตรงกลางจะหมุนได้เวลาเราลับเราจะใช้ยางนะครับในการหมุนเพื่อถูกับใบมีดนะครับผม ทีนี้ ข้างใน มันหมุนได้นะครับมันเปิดขึ้นมาได้ นี่แหละครับสิ่งที่ผมอยากรู้ คือว่าข้างในมันคืออะไร ที่แรกผมเข้าใจว่าเจ้าตัวนี้มันเป็นไม้นะฮะ โอ้มันเป็นไม้จริงๆครับเพื่อนๆ ไม่ใช่พลาสติกนะครับ อันนี้ต้องขอโทษจริงๆนะครับคือผมมาแกะให้เพื่อนๆดูพร้อมกันเลย สรุปแล้วไอ้ตัวนี้เป็นไม้นะครับ เพื่อนๆดูนะ ไม่ทราบว่าถ้าถ้าโดนน้ำเนี่ยมันจะมีปัญหาอะไรมันจะบวมไหม ข้างในจะเป็นไม้นะครับเพื่อนๆ ให้ดูอย่างนี้นะครับสองฝั่งจะเป็นลูกปืนนะครับ อันนี้จะเป็นลูกปืนนะครับ คอยประคอง อ่าผมก็เพิ่งทราบเหมือนกันว่ามันเป็นไม้นะครับต้องขอประทานอภัยจริงๆครับเพื่อนๆโอเค ผมเข้าใจว่าเนี่ยเป็นพลาสติกเพราะว่าเขาเขาติด แถบเขาติดเหมือนติ๊กเกอร์ไว้นะครับ เหมือนพลาสติกนะครับผม โอเคแล้วรู้ข้างในแล้วว่ามันเป็นไม้นะเพื่อนๆเขาก็ทำการกัดการกลึงนะครับให้มันใส่กับแท่งนี้ได้อันนี้จะเป็น ลูกปืนฝั่งนี้นะครับ โอเคพอเราใส่แล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเราจะมองเห็นลูกปืนอีกฝั่งหนึ่ง แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นเกลียวอย่างนี้นะครับเพื่อน ผมว่า อย่างเงี้ยเนี่ยเราสามารถ ดี ไอ วาย ได้นะครับเพื่อนถ้าเพื่อนๆท่านไหนมีฝีมือมีอุปกรณ์ครบเนี่ยผมว่าสามารถทำได้ส่วนไอ้ตัวนี้ผมเคยเห็น เขาขายนะครับ เขาขายเฉพาะไอ้นี่นะ อ่า น่าจะหลักร้อยสองร้อยนะครับ เพื่อนๆน่าจะหาได้ ถ้า ถ้าจะทำจริงๆเราก็หาเกลียว เกลียวน็อตตรงนี้ ลูกปืน แล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง ไอ้ตัวไม้เนี่ยมัน ผมว่าในทัศนคติของผมนะครับผม เอ่อ ช่างของไทยเราเองเนี่ย เพื่อนๆเอง คนที่มีฝีมือหน่อย เขาสามารถสร้างขึ้นมาได้นะครับเพื่อนๆ อันนี้คือข้อสังเกตนะครับ โอเค ส่วนยางขอบเนี่ยเราใช้โอลิงได้ โอเคนะครับ เรามาเริ่มกันที่การทำงานของมันนะครับ เราดู ดูเจ้าแท่งตัวนี้นะครับ ถ้าตัวนี้เป็นไม้ผม ผมก็เดาว่าตัวนี้ก็น่าจะเป็นไม้เหมือนกัน ทีนี้ ไอ้ยี่สิบองศาเนี่ยมันคืออะไร มันคือ อย่างนี้นะครับ ข้างในจะเป็นแม่เหล็กแรงสูงนะครับเพื่อน เราจะติดมีดเข้าไป อย่างนี้ เพื่อให้มีดเราเนี่ย เอียงที่ยี่สิบองศา ซึ่งมือของเราทำไม่ได้นะครับ จะให้มัน ยี่สิบองศาตลอดทำไม่ได้ มันก็เลย มีความเป๊ะมากกว่ามือของเรานะครับผม แต่ผมไม่ได้ดูถูกการลับด้วยมือนะครับ ช่างที่เก่งๆเขาลับด้วยมือดีกว่านี้อีก โอเค อันนี้สำหรับคนที่ ยังไม่ชำนาญนะครับเพื่อนๆ ผมจะลับหน้าที่สี่ร้อยก่อนนะครับ อันนี้ สี่ร้อยกริดนะครับผม เขาจะทาบอย่างนี้ ชนอย่างนี้นะครับ มุมที่เราทำกับไม้แท่งนี้จะอยู่ที่ ยี่สิบองศา แล้ว ไอตัวลูกกลิ้งนี่จะอยู่ที่เก้าสิบ เวลามันเกิดการถูหรือเฉือนกันเนี่ย มันจะทำมุมที่ยี่สิบองศานะครับ เราก็จะถูไป เอาเท่าที่เราพอใจครับผม โอเค อ่ะ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ มาลับ เก็บเศษนะครับผม เก็บ เก็บเศษละอองเหล็ก เก็บเศษ ฝุ่นของเหล็กนะครับผม มันจะขึ้นมาตอนนี้ เพราะว่าเราลับที่ เราลับที่แรกที่ สี่ร้อย ใช่ไหมเพื่อนๆ พอเราเอาตัวพันมาถูเนี่ย มันก็จะละเอียดขึ้นนะครับ ฝั่งนี้เป็นตัวพันนะครับ เป็นพันกริด ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เราจะก็จะกลับทางอย่างนี้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งปุ๊บ อ่ะ ก็จะกลายเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อน ทีนี้เราก็มาลับที่ สี่ร้อย สำหรับแม่บ้านผมว่า แม่บ้านที่พ่อบ้านไม่มีเวลานะครับผม ไม่มีใครลับมีดให้ผมว่าอย่างเงี้ย โอเคใช้ได้ ผมไปที่บ้านเพื่อนๆหลายคนนะครับผม ที่พ่อบ้านเขาไม่มีเวลาอะไรให้เนี่ย มีดก็ไม่คมก็ทำไปอย่างนั้นนะครับผม หั่นไปอย่างนั้นแหละ ผมไปจับดูก็รู้สึก โอ้ มัน มันไม่เหมือนกันจริงๆ มีดคมกับมีดไม่คมเนี่ย ทำงานได้ช้านะครับ ทำกับข้าวช้า และทำให้เสียอารมณ์นะครับผม เวลาเราหั่นแล้วมันไม่ขาด โอเค ตอนนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม ทีนี้ อ่า ผมจะแนะนำทริคเล็กๆน้อยๆให้เพื่อนๆได้เอาไปใช้นะครับผม คืออย่างนี้ คือเวลาเราลับมีดเนี่ย มันจะเกิดการถู ถูฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ซึ่งการถูเนี่ยมันไม่เท่ากันแน่นอนเพื่อนๆ ทั้งแรงมือแรงอะไรทั้งหลายเนี่ยยังไงมันก็ไม่เท่ากัน เพื่อนๆใช้ทริคอย่างนี้นะครับ ลูบขึ้นดู ลูบขึ้นดูนะครับ นี่ลูบขึ้นดู จะรู้ว่า มันติดไหม มันมีรอย มันมีเหล็กออกมาด้านข้างไหม ฝั่ง ฝั่งนี้ไม่มีนะครับ แสดงว่าเราถูฝั่งนี้แรงกว่า มันจะมาอยู่ฝั่งนี้ มันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะทำให้มีดเราไม่คม เพื่อนๆหาหินลับมีดหรือว่าใช้เหล็กตัวนี้ก็ได้ อ่า ฝั่งเป็นฝั่งพันก็ได้ อ่ะ ฝั่งพันก็ได้นะครับเพื่อน เราติดฝั่งนี้ใช่ไหมครับ เราเฉือนไปหนึ่งรอบ ถูไปอย่างนี้นะครับ โอเค เรามาลูบดู ยังมีอีกไหม ยังมีไหม ยังมีนะครับ ยังมีแล้วก็ถูอีกหนึ่งรอบ เพื่อกำจัดเศษเหล็กนะครับผม ที่ที่มันโดนแรงดันอีกฝั่งหนึ่งแล้วมันจะเยอะกว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย มันจะ มันจะมารวมกันเป็น เป็นคลื่นคลื่นอยู่ตรงปลายใบมีดนะครับ เราถูออกอีก โอเค ทีนี้เรามาลูบดูนะครับ อ่า หายไปแล้ว ก็จะประมาณ ถามว่าคมไหม ผมถ้าคะแนนเต็มสิบ ผมว่าให้ประมาณ อ่า เจ็ดแปด ได้นะครับผม หมายถึงว่าการลับที่ไม่ได้ละเอียดอะไรมาก เราแค่ติดแล้วก็ถู แล้วแค่ติดแล้วก็ถู แค่นี้มีดเราก็คมได้นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ การ ทำก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรใช้เวลาแป๊บเดียวเหมาะกับแม่บ้านหรือว่า พ่อบ้าน ดี ไอ วาย ทั้งหลายที่ไม่ได้ไม่ได้พิถีพิถันอะไรมาก ขอแค่ ขอแค่มัน ใช้ได้มันตัดแล้วเข้ามันเฉือนแล้วเข้า ผมว่าไม่ไม่น่ามีปัญหา ลองเทสแป๊บหนึ่งนะครับผม ผมได้ต้นข่าจากหลังบ้านมานะครับผม ลองเฉือนดู ก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ใช้ได้ หลายคนผมเห็นลูกชายนะครับผมเขาใช้มีดไม่เป็น หรือบางคนนะครับผมเวลาหั่นเนี่ยเขาจะหั่น อย่างนี้ใช่ไหมครับกดลงไปใช่ไหมครับ ซึ่งมันผิดนะครับเพื่อนๆจริงๆมีดเนี่ยเราเอาไว้เฉือนเฉือนคืออย่างนี้ครับเราลากมีด ลากมีดไปอย่างนี้นะครับผม เหมือนเราเลื่อยนะครับ ถามว่าคมคมกริบไหมมัน พูดยากนะครับเพื่อนๆในระดับนี้มันมันมีหลายอย่างที่เราต้องพิจารณาคือเนื้อเหล็ก เนื้อเหล็กเนื้อใบมีดบางบางชนิดเขาใช้สแตนเลส บางชนิดเป็นเหล็ก ถามว่า มีด ที่เขาบอกว่าเป็น อ่าเป็นสแตนเลสเอาแล้ว แล้วมันจะติดอันนี้ไหมติดแม่เหล็กไหม ผมการันตีว่าติดนะครับผม เดี๋ยวผมจะทดสอบมีดให้เพื่อนๆดูแป๊บนึงนะครับผม อันนี้นะครับเพื่อนๆจะเขียนว่า stainless steel นะครับ ตัวนี้นะครับ ติดไหม ติดนะครับ ติดนะครับสแตนเลสยังไงก็จะมีส่วนผสมของเหล็กอยู่นะครับยังไงก็ติด ตัวนี้เหมือนกันนะครับ เอามาให้ดูหลายอันหลายยี่ห้อนะครับ อันนี้มีดอย่างดีเลยซื้อให้ภรรยานะครับผม เดี๋ยวถ้ามีเวลาผมจะรีวิวมีดตัวนี้ให้นะครับดีมากนะครับ ตัวนี้ติดไหมนะครับติดนะครับ แต่ว่าข้อสังเกตนะครับเพื่อนๆ ติดแต่ไม่แน่นมากนะครับ แต่ถามว่าใช้รับได้ไหมได้ เพราะฉะนั้นเราจะดูออกเลยว่าที่เขาเคลมกันว่าเป็นสแตนเลสนะ คือมันเป็นแล้วมันมีส่วนผสมของเหล็กใช่แต่ว่าถ้าของดีเนี่ยมันจะไม่ติดแน่นนะครับถ้าของอันละยี่สิบสามสิบบาทนะครับ อย่างแน่นนะครับผม โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นการแกะทดสอบให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าข้างในเป็นยังไงอะไรยังไงบ้าง ถามว่าใช้ได้ คะแนนเต็มสิบเนี่ยผมผมให้เจ็ดนะครับผม เพราะว่าในความรู้สึกเนี่ยที่ผมลับมีดมาเนี่ยก็ยังสู้คนคนลับไม่ได้นะครับผมคนที่มีความสามารถระดับหนึ่งนะฮะ ก็สู้ไม่ได้แต่ว่าการที่เราเอาไปใช้เล็กๆน้อยๆในบ้านหรือว่า พ่อบ้านไม่อยู่อะไรเงี้ยเราไม่มีความรู้ด้านลับมีดเนี่ยแม่บ้านสามารถใช้ได้นะครับผมหรือพ่อบ้านที่ขี้เกียจจะมานั่งตั้งโต๊ะมาถูใช้เวลาเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับอันนี้ใช้ได้ นะครับผมแล้วดูจากหน้าสัมผัสของหิน ก็จะเป็นจากเรียกว่าหินก็ไม่ได้นะครับหน้าสัมผัสของเหล็กตัวนี้ผมว่าใช้ได้นานนะครับผมเพราะว่าเขาไม่ใช่หินมันไม่ได้สึกหรอไปง่ายอย่างนั้นนะครับผม โอเคถ้าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับ พ่อบ้าน ดี ไอ วาย คุณผู้หญิงที่ใช้มีดในครัว บ้างนะครับผมหรืออผู้ที่ชอบในแนวเดียวกันกับผมคืออของใช้ ดี ไอ วาย หรือว่าของใช้ที่มันมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ้างนะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับช่วงนี้ผมทำคลิปน้อยเพราะว่า คุณพ่อประสบอุบัติเหตุมานะครับผมก็มีเรื่องยุ่งยากหลายอย่างนะครับเดี๋ยวถ้าอะไรมันลงตัวแล้วผมจะรีวิวลงไปเรื่อยๆนะครับให้เพื่อนๆดู เป็นอาจจะเป็นสิ่งของเล็กๆน้อยๆในบ้านเรานะครับที่มันมีประโยชน์ที่ว่า เพื่อนๆอาจจะตัดสินใจว่าจะซื้อดีไหมบางทีผมอาจจะซื้อมาก่อนแล้วมารีวิวให้เพื่อนๆดูว่าคุ้มค่าคุ้มราคาไหมนะครับผมโอเคถ้าใครสนใจก็แปะผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับผมผมว่าตัวนี้มีประโยชน์มีประโยชน์นะครับผมสำหรับ ท่านใดที่ไม่มีเวลาในการนั่งลับมีดเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงที่ว่าบ้านหลังนึงมีมีดหลายเล่มนะครับผมใช้ตัวนี้รวดเร็วนะครับข้อดีของมันนะครับผมโอเคขอบคุณครับผม